ในวันนี้
어두움을 밝히는
ขอให้เรามาใช้เวลาศึกษาพระวจนะของ
등불이 되라라는 주제를 가지고
พระเจ้า ภายใต้ หัวข้อ
여러분과 함께
จงเป็น ตะเกียงที่ส่องสว่างในความมืดด้วยกันครับ
하나님 말씀 상고하도록 하겠습니다.
มนุษย์ส่วนใหญ่มักจะมองหาสภาพแวดล้อมรอบตัวที่สะดวกสบายและเอื้ออำนวย
우리는 보통 환경이 주위에 있는 어떤 조건보다 편안한 환경을 찾을 수밖에 없습니다. 사람이라면 누구나가
ทุกคนต่างก็อยากอยู่ในสภาพแวดล้อม
그런 환경과
และสถานการณ์ดังกล่าวอย่างแน่นอนครับ
그런 입장에 처하기를 원하는 가운데 있습니다. 그렇지만
อย่างไรก็ดี
때로는
บางครั้ง พระเจ้า ทรงตั้งเราให้
그런 않는 어떤 환경 가운데
อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย
하나님께서 우리를 놔두셨을 때 하나님께서
เมื่อนั้นเราควรคิดว่า
우리 자녀들에게
เหตุใดพระเจ้า
왜 이런 어떤 위치와
จึงทรงให้เราผู้เป็น บุตรของพระองค์
이런 환경 가운데
อยู่ในสภาพแวดล้อมและสถานการณ์เช่นนี้
놔두셨을까? 거기에 대한 어떤
เช่นนี้เองเรา ทุกคนต้องอยู่ในตำแหน่ง
하나님의 깊은 뜻을
ที่สามารถคิด ใคร่ครวญถึงพระทัยอันลึกซึ้งของพระเจ้าที่ซ่อน
모두가 또 한번 생각해 볼 수 있는
อยู่ที่นั่นได้
이런 입장이 또 반드시 되어야 되리라고 생각합니다. 한 교회에서
มีสมาชิกแม่บ้านคนหนึ่งที่ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งครับ
공장을 다니는 부녀가 있었습니다. 직장 생활을 하면서
ขณะทำงานอยู่ที่นั่นเธอดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อ
믿음 생활도
ไปพร้อมกัน
하시는 식구가 있었는데 그 공장 분위기가
แต่ในหลายๆด้านบรรยากาศของโรงงานนั้น
그 면에서 본인이 원하는 만큼의 어떤 조건을 다 갖추지를 못했습니다.
ไม่ได้ดีอย่างที่ เธอหวังไว้
그러니까 주변의 어떤
เนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆและ
여러 조건과 여러 환경들이
สภาพแวดล้อมรอบข้างไม่เอื้ออำนวยต่อเธอมาก
자신이 원하는 환경 조건만큼 충족이 되지 않으니까
เท่าที่เธอต้องการ เธอจึงอยากลาออกจากงาน
그 공장을 이제 떠나려고 상담이 들어왔습니다.
ก่อนออกจากงานเธอไป ขอคำปรึกษากับศิษยาภิบาล
목사님과 더불어 이제 상담이 이루어졌는데 목사님에게
เธอบอกกับศิษยาภิบาลว่า
자기는 너무나도
เธอ ไม่ชอบที่ทำงาน
현재 일하는 일터가 마음에 들지 않고
ปัจจุบัน และสภาพ แวดล้อมรอบตัวเธอไม่เอื้ออำนวย
주변의 어떤 여러 조건과 환경들이 맞지가 않다고 말이에요. 그러나 목사님의 입장에서 바라볼 때는
อย่างไร ก็ตาม ในมุมมองของศิษยาภิ บาล
좋은 어떤 조건이고 좋은 환경,
สภาพแวดล้อมของเธอนั้นดีพอสมควร
보는 어떤 시각적인 차이가 있습니다.
มุมมองของเขา แตกต่างจากเธอครับ
그래서
ในระหว่างการปรึกษา
그 자매가 이제 그런
หารือ เธอบอกว่าเธออยากจะลาออกจากงาน
상담을 하면서 자기는 그 일터에서 좀 떠났으면 좋겠다.
แต่เธอยังมีข้อสงสัยอยู่
그래도 조금의 어떤 미련은 좀 있기 때문에
บ้าง ด้วยเหตุนี้เธอจึงอยาก
떠나기 전에
ขอคำปรึกษาเ
목사님의 의견을 들어보고 싶다고 해서
พื่อฟังคำแนะนำของศิษยาภิบาลก่อนจะ
상담이 진행이 되었습니다.
ลาออก
목사님 이제
ขณะปรึกษาหารือกับพี่น้องสาวคนนั้น
부녀와 상담을 하시는 가운데서
ศิษยาภิบาลถามว่า
이 자매님이 현재 직장을 떠나는 것이
พี่น้องสาวคิดว่า พระเจ้าทรงประสงค์ให้คุณ
과연
ลาออกจากที่ทำงานปัจจุบันหรือไม่ครับ
하나님의 뜻이라고 이렇게 생각이 됩니까? 질문을 해봤습니다. 이 자매는
พี่น้องสาวคนนี้ไม่ชอบบรรยากาศ
그 공장 분위기나 환경에 대해서
และสภาพแวดล้อมของ โรงงานก็จริง
뭔가 좀 맞지 않는 부분이
แต่เธอก็มี สิ่งที่ค้างคาใจอยู่บ้าง
일부는 있지만 그러나 또 미련도 없잖아 조금 있었습니다. 이러다 보니까 이제
ด้วยเหตุนี้เมื่อศิษยาภิบาลถามคำถามนี้แก่เธอ
목사님께서 그런 질문 부녀에게 했을 때
เธอจึง กล่าวว่า
하나님의 어떤 뜻일까 아닐까 하는
ฉันไม่เคยคิดที่จะถามตัวเองว่า
그 부분까지는 본인이 또 생각을 해보지 못했고
นี่เป็น พระทัยของพระเจ้าหรือไม่ และฉันยังไม่มีความมั่นใจเลยว่า
또 그 직장을 꼭 떠나야 된다는 확신이 없다.
ฉันควรออกจากงานนี้หรือไม่
근데
แต่หากฉัน อยู่ที่นี่ต่อไปอีก
자기가 더 그 직장 생활을
ฉันอาจต้อง ละทิ้งความเชื่อของ
오래 하게 된다라고 하면
ฉันด้วยซ้ำ
믿음마저도 버려야 될지도 모를 것 같아. 그래서
เมื่อได้ยินเช่นนี้ศิษยาภิบาลให้คำตอบแก่เธอใน
목사님 상담하시면서
ระหว่างการปรึกษาดังต่อไปนี้
답을 그렇게 주었다고 합니다. 자매님이
ศิษยาภิบาลถามว่า
있는 그곳은 자매님이 생각할 때
พี่น้องสาวครับคุณคิดว่าสถานที่ที่คุณอยู่นั้น
칙칙하고 어두운 어떤 환경이라고
มืดมนและอึมครึมหรือครับ
생각하십니까? 하니까 정말 딱 맞는 어떤 표현을 해주시더라고요.
พี่น้องสาวตอบว่าเขาให้คำอธิบายที่ถูกต้องจริงๆ
정말
พูดว่าอยู่ ในบรรยากาศที่มืดมากเลยค่ะ
어두운 어떤 그런 분위기다.
เธอ กล่าวเสริมว่าบรรยากาศ
사람들의 분위기,
ของผู้คน
직장의 모든 어떤
และ สภาพทั้งภายนอก
외적인 분위기,
และภายในของสถานที่ทำงานล้วนมืดมนทุกที
모든 것이 다 그렇게 어둡게만 느껴진다 라고 이제 이렇게 답했을 때 환경이 어둡기 때문에
ศิษยาภิบาล ถามต่อไปว่าคุณไม่เคยคิดหรือครับว่า
하나님께서 자매님을 그 자리로 보내셔서
ครั้นสภาพแวดล้อมเป็นเช่นนี้
그 어두운
พระเจ้าจึงทรงส่งคุณไปที่นั่น
회사와 그 공장에 등불이 되게 하셨다는 생각을
เพื่อให้เป็นตะเกียงใน โรงงานที่มืดมิดแห่งนั้น
가져본 적이 없습니까? 라고 질문을 했습니다. 우리는 우리 주위의
พวกเราทั้งหลายมัก ต้องการให้สภาพแวดล้อมรอบตัวเรา
모든 환경이 100% 다 내 마음에
น่าพอใจ 100%
들기를 이렇게 원하는 경우가 참 많습니다. 그러나
อย่างไรก็ตาม
어떤 사람이라도
ไม่มีใครใน โลกที่พอใจกับสถานการณ์
자기 주변 환경이 100% 다 마음에 드는 사람은
หรือสภาพแวดล้อมรอบตัวเขา 100%
이 세상을 살아가면서 단 한 사람도 없습니다.
มีบางอย่างขาดไป 1% หรือ 2% บ้าง
뭔가 1% 부족하고 2% 부족하고 말이죠. 그렇지만
บางครั้งพระเจ้าอาจส่งเราไปสู่สถาน
하나님께서
ที่ที่มืดมิดและอึมครึม
때로는 우리를 어둡고 또
เมื่อพระองค์ทรงส่งเราไปที่นั่น
침침한 그러한 가운데도 보내실 수 있습니다.
พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้เรา
그렇게 보낼 때에는
ทำหน้าที่อะไรครับ
무슨 역할을 하라고 보내시는 것입니까? 그 어두움을 밝히는
พระเจ้าทรงส่งเราไปที่นั่น เพื่อให้เราเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างในความมืดครับ
등불이 되라는 뜻에서 우리를 보내주십니다. 이 세상을 살아가는 과정에서
พระเจ้าทรงประทานภารกิจ ในการเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างในความ
하나님께서
มืด
어둠을 밝히는
ขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลก
등불이 되라는
นี้
이와 같은 사명을 우리 모두에게 주셨는데
อย่างไรก็ตาม เรามักขออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ต้องการตะเกียง
우리는 등불이 필요 없는 환경을 자꾸 원합니다.
เราต้องการให้ทุกสิ่งรอบตัวเราสว่างสดใส
주변이 다 환하고 밝고
และเป็นไปตาม
내가 원하는 100%의 조건을
เงื่อนไขที่เราต้องการ 100%
다 갖추고 있기를 원합니다. 그 밝고 환한 곳에
สำหรับ สถานที่สว่างแห่งนั้น
등불이 필요합니까?
จำเป็นต้องมีตะเกียงไหมครับ ไม่ จำเป็นต้องมีตะเกียงในที่สว่าง
밝은 곳에 등불이 필요 없습니다. 그래서
ตามที่มีบันทึกใน
이사야 60장의 말씀을 보면
อิสยาห์บทที่ 60 โลกนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมฝ่าย
이 세상은
จิตวิญญาณแบบใดครับ
어떤 영적 환경에 놓여 있다고 했습니까?
มีเขียนไว้ว่าโลกนี้
캄캄하고
ถูกปกคลุมด้วยความ
어두운 어떤
มืด
환경에 놓여 있다고 했습니다.
และความมืดทึบ เพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงใช้ใครไปครับ
그래서 누구를 보내십니까? 우리를 보내시는 거 아니겠습니까?
พระองค์ทรงส่งเราไป มิใช่หรือครับ เมื่อ พระองค์ทรงส่งเราไป
우리를 보내실 때 우리가 거기서 어떤 역할을 하라고 보내십니까?
พระองค์ทรง ใคร่ให้เราทำหน้าที่อะไรครับ พระองค์ทรงต้องการให้
가서
เราทำหน้าที่เป็นตะเกียงครับ
등불이 되도록. 근데 우리는
ทว่าแทนที่จะทำหน้าที่เป็นตะเกียง
등불이 되기에 앞서서
เราต้องการให้สภาพแวดล้อมรอบตัวเราสว่างสดใสเท่านั้น
주변이 다 환하기를 원합니다. 다 밝기만을 원합니다. 그래서
พวกเราจึงชอบไปในที่ที่มีแสง
밝은 곳으로만 가려고 합니다.
จ้า อย่างไร ก็ตาม
깜깜 곳에는
ไม่จำเป็นต้อง มีตะเกียงในที่สว่าง
등불이 필요 없습니다.
ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องเป็น
등불이 꺼야 될 아무 이유가 없습니다.
ตะเกียงในที่แห่งนั้นครับ
그래서
เมื่อศิษยาภิบาลชี้ให้เห็น
자매와 목사님의 대화 속에서
ระหว่างการสนทนากับพี่น้องสาว เขาถามว่า
목사님이 지적해 주신 내용의 말씀과 같이
พี่น้อง สาวครับ คุณจุดตะเกียงในสถานที่ใดครับ
자매님은 어디에다 등불을 켜십니까?
แต่พี่น้องสาวก็ไม่สามารถให้คำตอบได้เลย
라고 물어봤을 때 자매가 아무런 대답을 못하고 있었습니다.
เขาพูดต่อว่าคุณจุดตะเกียงในที่มืดมิใช่หรือครับ
어두운 곳에 등불을 켜지 않습니까?
คุณไม่คิดหรือครับ
하나님께서
ว่าพระเจ้าทรงส่งคุณ
자매님을 참 주변의
ไป
모든 그 환경이 어둡기 때문에
เพื่อ ให้คุณเป็นตะเกียงในสถานที่แห่งนั้นเพราะสภาพแวดล้อมที่นั่นมืดมน
등불을 켜라고 함께 보내셨다고 생각하지 않습니까? 라고 이제 얘기를 해 주었을 때
เมื่อได้ยินดังนั้น พี่น้องสาวก็เปลี่ยนใจครับ
그 자매가 생각을 고쳐먹게 됐다고 합니다. 우리는 항상 우리 주위의 어떤 그 환경이
ฝ่ายเราหวัง เสมอ ว่า โลกแห่งความฝันที่เจ้า ชาย
주변의 어떤 여건들이
และเจ้าหญิงจากนิทานอาศัยอยู่
동화 속에 나오는
จะปรากฏอยู่ตรงหน้าพวก เรา
왕자와 공주가 사는 그런 꿈의 세계가 우리 주위에 자꾸 펼쳐지기를 바라고
อย่างไรก็ ดี บุตรแห่งความสว่าง ไม่มีความจำเป็นในสถานที่แห่งนั้น
그런 곳에는 빛의 자녀들이 필요가 없습니다.
เพราะว่าที่ นั่นคงเป็นโลกแห่งความสว่างอยู่แล้ว
빛의 자녀들이 없더라도
แม้ไม่มีบุตรแห่งความสว่าง
다 빛의 세계니까 말이죠. 그러나 하나님께서는
อย่างไรก็ดีดังที่พระเจ้าตรัสแก่เราอย่าง
우리에게 분명히 말씀해 주시기를 이 온 세상,
ชัดเจน แผ่นดินโลกทั้งใบนี้ถูกคลุมด้วยความมืดและถูกความมืดทึบคลุม
온 땅이 어떤 세계라고 했냐면
เสียแล้ว
어둡고
คือกลายเป็นโลกที่ปราศจากความสว่างครับ
캄한 세계라고, 빛이 없는 세계라고 했습니다.
ครั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมและ
빛이 없는 우리
สภาวะที่ไม่มีความสว่าง
주변의 어떤 환경과 조건이기 때문에 빛의 자녀들을 이 어두운 세상에
พระเจ้าจึงทรงส่ง บุตรแห่งความสว่าง ไปเป็นแสงตะเกียงในโลกอันมืดมิด
등불이 되게끔 그렇게 또 보내신 거 아니겠습니까?
มิใช่หรือครับ
우리 이사야서
ขอให้เรามาดูพระวจนะในอิสยาห์บทที่
60장의 말씀을
60 ด้วยกันครับ
한번 다 찾아보도록 하겠습니다.
ให้เราอ่าน คำพยากรณ์ใน
60장 2절의 예언의 말씀을 보시면
บทที่ 60 ข้อที่ 2 เพราะว่าดูเถิดความมืดจะทำอย่างไรครับคลุมแผ่นดินโลก
보라, 어두움이 땅을 어떻게 한다고 했습니까? 예, 여기서 말하는 땅은
พระคัมภีร์ กล่าวไว้อย่างชัดเจนถึงแผ่นดินโลกครับ
영문 성경에 보면 지구입니다. 보라, 어둠이
เพราะว่าดูเถิด
이 지구를 덮을 것이요
ความมืดจะ คลุมแผ่นดินโลก และความมืดทึบจะอะไรครับ
캄캄함이 어떠하다고요?
มีเขียนไว้ ว่าความมืดทึบจะคลุมชนชาติทั้งหลายครับ
만민을 전부 가린다 했습니다. 이 온 지구가 어둠으로 뒤덮여 있고
ในทางฝ่ายจิตวิญญาณ ทั่วทั้งแผ่นดินโลกถูก คลุมด้วยความ
만민을 전부 가리고 있는 이런 어떤
มืด และความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลายครับ
영적 상태입니다. 이런 영적 상태에 있기 때문에
ครั้นแผ่นดินโลกอยู่ในสภาวะทางฝ่ายวิญญาณนี้
이 시온의 모든 자녀들에게
พระเจ้าจึงทรงบัญชาบรรดาบุตรแห่งซิโยน
전부 빛을 발하는
ให้ปฏิบัติ ภารกิจ
이와 같은 그
ในการส่องสว่าง
사명을 다 가지라고 하셨습니다.
และร้องขอให้กลายเป็นตะเกียง ที่จำเป็นที่สุดในความมืดนี้
어두움 가운데 가장 필요로 하는 등불들이 다 되어달라고 하신 것입니다. 예.
โลกแห่ง ความฝัน
늘 우리가 원하는
และโลกแห่งจินตนาการ
꿈과 같고 환상과 같은
ที่พวกเราทั้งหลายปรารถนาจะเข้าไปนั้น
그런 세계가 어딥니까?
คือที่ไหนครับ
우리 모든
โลกแห่งเทพนิยาย
사람들이 가지고 있는
โลกแห่งความ
이 관념 속의 어떤 동화의 나라,
ฝัน ที่ทุกคนปรารถนา นั้นอยู่ที่ไหน
꿈의 세계, 또 환상의 어떤 세계,
ตามพระคัมภีร์แล้ว
성경적으로 표현한다면 바로
โลกแห่งนั้นหมายถึงแผ่นดินสวรรค์ครับ
천국에서 이루어질 일입니다. 이 땅에서 자꾸 찾으려고 하니까
ผู้คนต่าง พยายามค้นหาโลก แห่งนี้จากแผ่นดินโลกแต่บนโลก
이 땅에는 그런 것이 없습니다.
นี้ไม่มีสถานที่เช่นนั้นอยู่จริง
이 땅은 어차피
นั่นก็เพราะว่าแผ่นดิน โลกเป็นเพียงเมืองลี้ภัย
잠시 있다가 지나가는
ที่เราอาศัยอยู่
도피성의 세계이기 때문에 이 도피성에서
ชั่วคราว ผู้ที่พยายามไล่ตามความฝัน
정말 꿈과 같고
และความเพ้อฝันจาก เมืองลี้ภัยนี้
환상과 같은 이런 모든 것을 구현해내려고 하는,
ต่างก็ต้องผิดหวังและเสียใจใน ท้ายที่สุด
찾으려고 하는 사람들이 항상 끝에 가서는 실망하고 또
คนเหล่านี้มักบ่นเรื่องสภาพ
그러는
แวดล้อมรอบตัว
환경에 대해서 원망하게 되고
และพยายามหลีกเลี่ยง สภาพแวดล้อมนั้นๆครับ
그런 환경을 자꾸 피하려고만 하고 있는 것입니다.
พระเจ้าทรงรับสั่งให้เราเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างในความ
하나님께서 우리를 어두움을 밝히는
มืด
등불이 되라고 이렇게 말씀을 주신 것처럼 이 어두움을 밝히는 등불은
ตะเกียงที่ส่องสว่างในความมืดนั้นมี ความจำเป็น
어두운 곳이 있어야 이 등불이 필요합니다.
ก็ต่อเมื่อมีความมืดเท่านั้นครับ ที่ที่สภาพแวดล้อมโดยรอบสว่างสดใส
그럼 우리가 있어야 될 자리는 주위가 환한 자리,
โลกแห่งเทพนิยายโลกแห่งจินตนาการ
동화의 세계, 신비의 세계,
หรือโลกแห่งความฝัน นั้น
환상의 세계,
ยังไม่ใช่สถานที่ที่เราควรอยู่ตอนนี้
꿈의 세계가 우리가 있을 곳이 아직은 아닙니다.
เราจะเข้าไปสู่โลกเช่นนี้ในอนาคตครับ
장차는 이제 그런 세계에 가겠죠. 영원한 그 천국 세계로
เพื่อเข้าไป สู่อาณาจักรสวรรค์ที่นิ รันดร์
우리가 가기 위해서
เราจำเป็นต้องผ่านสถานที่แห่งนี้ชั่วคราว
잠시 거쳐야 될 이 자리가 성경 예언의 말씀과 같이
ดังที่มี พยากรณ์ไว้ในพระคัมภีร์
어둠이 땅을 덮고 있는 이 세계 속에
เราต้อง อยู่ในโลกนี้ ที่ความมืดปกคลุม อยู่ชั่วขณะหนึ่ง
우리가 잠시 잠깐은 머물러 있어야 됩니다. 또
เราจำเป็นต้องอยู่ในโลกที่ความมืดทึบคลุมชนชาติทั้ง
캄캄함이 만민을 가리는 이 세계 속에
หลายเพียงชั่วคราว
우리가 잠시 잠깐은 있어야 됩니다. 그럼 이 세계에 거하는 동안에
เช่นนั้น แล้วพระเจ้าทรงใคร่ให้เราทำอะไร
하나님께서는 우리가
ในขณะที่เราอยู่บนโลกนี้
뭘 하기를 원하는가? 어둠을 밝히는
พระเจ้าทรงรับสั่งให้เรา เป็นตะเกียงที่ส่องสว่างใน
등불이 되라고 이렇게
ความมืดครับ
분명히 말씀을 주셨습니다. 예. 여러분, 우리 주위의 환경이
ทุกท่าน ครับ เราไม่ควรพร่ำบ่นเพราะสภาพแวดล้อมรอบตัวเรานะครับ
다른 사람을 보니까 다 정말 동화 속에 사는 것 같고
เราไม่ควรคิดว่าคนอื่นๆ
꿈의 세계에 사는 것 같은
ดูเหมือนจะอาศัยอยู่ในโลกแห่งเทพนิยาย
나만이 아주 참
หรือโลก แห่งความฝันแต่ดูเหมือน
불행한 것 같고
เราเป็นผู้โชคร้ายและอาศัยอยู่ในความมืดเพียงคนเดียว
나만이 어둠에 처한 것 같고 이렇게 생각하시면 안 되겠습니다. 예.
นี่คือสภาพแวดล้อมของโลกนี้ครับ
지구라는 이 세계 자체 환경이 그런 환경이라고 했습니다.
ทั่วทั้งแผ่นดินโลกถูกความมืดปกคลุมและความมืดทึบคลุมอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น
캄캄함이 온 지구에 뒤덮고 어두움이 온 땅을 다 이렇게 만민을 가리고 있는
และชนชาติทั้งหลาย ตอนนี้เรา อยู่ในสถานการณ์เช่นนี้
환경 가운데 지금
ครับ
우리가 처해 있고 놓여 있습니다. 그래서
นี่จึงเป็นเหตุผล
하나님은
ที่พระเจ้า ทรงปรารถนาให้เราเป็นแสงตะเกียง
우리가 이 세상에서 등불이 되고 빛이 되어서
และเป็นความ สว่างในโลกนี้เพื่อที่เราจะได้เป็นบุตรของความสว่าง
어둠을 물리치는 빛의 자녀들로서
ที่ขับไล่ความมืดออก
승리하기를 바라고 계십니다.
ไป
우리 마태복음
พิจารณาดูพระวจนะในมัทธิว
5장의 말씀도 한번 읽어보도록 합시다.
บทที่ 5 ด้วยกัน บทที่ 5 ข้อที่ 14 กล่าวว่า
5장 14.
ท่านทั้งหลายเป็นอะไรครับความสว่างของโลก
너희는 세상에 뭐라고 했습니까? 빛이라.
นครซึ่งอยู่บน ภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้
산 위에 있는 동네가 숨기우지 못할 것이요
เมื่อจุดตะเกียงแล้ว
사람이 등불을 켜서
ไม่มีผู้ใด เอาถังครอบไว้
마루 아래 두지 아니하고
หมายถึง
그 마루 밑에 숨기지 아니하고
ซ่อนมันไว้ใต้พื้นครับ ย่อมตั้งงอไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่อง
등대 위에 두나니
สว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น
이러므로 집안 모든 사람에게 비치느니라. 이같이 너희 비춰 사람들 앞에 비치게 하여
ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับ ตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้ง ปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่าน
저희로 너희 착한 행실을 보고
ทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่าน
하늘에 계신 너희 아버지께 영광을 돌리게 하라 했습니다.
ผู้ทรง อยู่ในสวรรค์
예. 성경은 우리가
แม้เราจะอาศัยอยู่ในโลกที่
어둡고 캄캄한 이 세계 속에
มืดมิดแต่ พระคัมภีร์ก็สอนเราว่า
살고는 있지만 이 세계 속에
เราควรจะ เป็นตะเกียงที่ ทุกคนในโลกต้องการมากที่สุด
세상 모든 사람들이
ครับ
가장 필요로 하는 등불이 되라고 이렇게 말씀을 드렸습니다.
มีเขียนไว้ ว่า เราไม่ควรซ่อนตะเกียงไว้ใต้พื้น
이 등불을
หรือเอา ถังครอบไว้แต่
마루 밑에 숨겨놓지 말고
ต้องตั้งไว้บนเชิง ตะเกียง
등대 위에 내다 걸으라고 했습니다. 높은 데
ฝ่ายเราควรเป็นผู้ที่สามารถถูกตั้งไว้บนที่สูงให้ได้ครับ
내다 걸 수 있는 입장과 위치가 반드시 되어야 된다고 했습니다. 우리는
เรามักจินตนาการ
우리 주위의 어떤
และฝันถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวเรา
환경이 모든 그 배경들이
ที่เป็นเหมือนโลกแห่ง
정말 참
เทพนิยาย
동화 속에 왕자나 공주가 사는
ที่ เจ้าชายห รือเจ้าหญิงอาศัย อยู่
그런 어떤 모습들을 늘 연상하고 꿉니다. 그건 이 땅에서 이루어질 역사가 아니고
อย่างไรก็ดีนี่ไม่ใช่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นบนโลกนี้แต่จะเกิด
천국에서 이루어질 역사다.
ขึ้นในสวรรค์ เราจึงไม่สามารถพบโลกในลักษณะนี้ได้
자꾸 미리 앞당겨서 이 땅에서 구현을 하려고 하니까
บนแผ่นดินโลก ไม่มีสถานที่ห
어디에도 그런 어떤 세계는
รือสภาพแวดล้อมเช่นนี้อยู่บนแผ่นดินโลกครับ
없습니다. 그런 환경 조건은 있을 수가 없습니다. 그러니 많은 시간이
ด้วยเหตุ นี้เมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนานทุกคนก็รู้สึกเสียใจโดยกล่าวว่า
흘러보면 모두가 후회를 하고 이 땅에 없었던 것을
เราพยายามค้นหา สิ่งที่ไม่มีอยู่บนโลกนี้
이 땅에서 찾으려고 했구나. 찾으려고 하는
พวกเขาพยายามค้นหาในสถานที่ ที่ผิดครับ
장소 선택이 잘못된 겁니다. 어디에 가야 얻을 수 있는 겁니까?
เราจะ พบสถานที่ นี้ได้ที่ไหนครับ เราสามารถพบสิ่งทั้งปวง
영원한 천국에서
เหล่านี้ได้
다 얻을 수 있는 일이기 때문에
ในอาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์
이 땅에서는
แม้สภาพแวดล้อมรอบตัวเราบนโลกนี้จะมืดมิด
환경이 어둡더라도 또 주변이
และมันทำให้จิตใจของเรามืดมน
우리의 그 마음을 어둡게 만들고
ทำให้เราทุกข์ทรมาน
곤고하게 만들고
และ เหน็ดเหนื่อย
힘겹게 만든다 할지라도
เราก็จำต้องอยู่ที่นั่นครับ
그런 곳에 우리가 있어야 됩니다. 그런 곳에
ฝ่ายเราทุกคนควรทำหน้าที่เป็นดังตะเกียงที่ส่องสว่างความ
어둠을 밝혀주는 그런
มืดในสถานที่เช่น
등불의 역할
นั้น
우리 모두가 반드시 또 해야 되지 않겠습니까?
มิใช่หรือ ครับ ขอให้เราย้อนกลับไปที่อิสยาห์บทที่ 60 ด้วยกันครับ
이사야 60장 말씀 다시 돌아가겠습니다.
บทที่ 60 ข้อที่
60장 1절 가르침을 보시면
1 กล่าวว่า จงลุกขึ้น
일어나라. 어떻게 하라고 했죠?
พระเจ้าตรัสสั่งให้เราทำอะไรครับฉายแสง
빛을 발하라.
เพราะว่าความสว่างของ เจ้ามาแล้ว
이는 네 빛이 이르렀고 여호와의 영광이
และพระสิริของพระเจ้าขึ้นมาเหนือเจ้า
네 위에 임하였습니다. 보라, 어둠이 땅을 덮을 것이요
เพราะว่า ดูเถิด ความมืดจะคลุมแผ่นดินโลกและความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลายแต่พระเจ้าจะทรงขึ้นมาเหนือเจ้าและเขา
캄캄함이 만민을 가리우리니 오직 여호와께서 네 위에 임하실 것이니
จะเห็นพระสิริของพระองค์เหนือเจ้า
그 영광이 네 위에 나타나리니
และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้าและพระ
열방은 네 빛으로
ราชาทั้งหลาย
열왕의 자들은 네 광명으로 나오리라.
ยังความสุขใสแห่งการขึ้นของเจ้า
네 눈을 들어 사면을 보라.
จงเงยตาของเจ้ามองให้รอบและดูเขาทั้งปวงมาอยู่
무리가 다 모여 내게로 오느니라.
ด้วยกัน
네 아들들은 원반에서 오겠고
เขาทั้งหลายมาหาเจ้าบุตรชายทั้งหลายของเจ้าจะมาจากที่ไกล
네 딸들은 안겨올 것이라 하고 이렇게
และเขาจะอุ้มบุตรหญิงของเจ้ามา
성경은 우리에게 또
พระคัมภีร์สอนเราไว้เช่นนี้
가르침을 주고 있습니다. 우리는
เราควรพินิจพิจารณาทุก
이 주위에 일어나는 모든
สถานการณ์ ผ่านคำ พยากรณ์ในพระคัมภีร์ครับ
일들뿐만 아니라 성경의 예언을 통해서
พวกเราเป็นบุตร ของความสว่าง
자녀들이기 때문에 이사야 60장에
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงใคร่ให้เราส่งต่อความสว่างแห่งสัจธรรมของเยรูซาเล็ม
이 예언에 주신 예루살렘의 그 진리의 빛을 온 세상 사마리아 땅끝까지
ที่มีพยากรณ์ไว้
다 또 전파하는
ในอิสยาห์บทที่ 60 ทั้งในสมา
빛의 자녀가 되기를 원하고 계십니다.
เรีย และจนถึง ที่สุดปลายแผ่นดินโลก ในที่นี้มีเขียนไว้ว่า
여기 지금 보니까 내 눈을 들어 사면을 보라.
จงเงยตาของเจ้า มองให้รอบและดูเขาทั้ง
무리가 다 모여 내게로 오느니
ปวงมาอยู่ด้วยกัน
내 아들들은 원반에서 오겠고
เขาทั้งหลายมาหาเจ้าบุตรชายทั้งหลายของเจ้าจะมาจากที่ไกล
내 딸들은
และเขาจะอุ้มบุตรหญิงของเจ้า
안겨올 것이니
มา
그때 내가 보고 희색을 바라며
แล้วเจ้าจะ เห็น และปลาบปลื้ม
내 마음이 놀라고 화창하리라.
ใจของเจ้าจะตื่นเต้นและเปรม ปรี
이는 바다의 풍부가
เพราะความมั่งคั่งของ ทะเลจะหันมาหาเจ้าทรัพย์
내게로 돌아오며
สมบัติของบรรดา
열방의 재물이
ประชาชาติจะมาอย่างเจ้า
내게로 올 것이라. 이사야 60장은
เราได้ศึกษาคำพยากรณ์ของอิสยาห์บทที่
여러 번 많은
60 มาหลายครั้งแล้ว
말씀 공부가 있었던 부분들입니다.
โดยผ่านอิสยาห์บทที่
예루살렘의
60 ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์
미래에 나타날 영광을
ทำให้เราที่อาศัยอยู่ในสมัยนี้
이사야 선지자가 이사야 60장 통해서 또 오늘날
ได้ทราบถึงความรุ่งโรจน์ของเยรูซาเล็ม
우리 자녀들에게 지금 알리고 있고
ที่จะถูกเปิดเผยในอนาคต
전하고 있는 장면들 아니겠습니까?
มิใช่หรือครับ
이
ฝ่ายเราต้องเป็นผู้ที่สามารถขับ
어두움을
ไล่ความมืดนี้ไปได้ครับ
물리칠 수 있는 모두가 꼭 되셔야 됩니다. 우리 주변의
เราอาจต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่มืดมิด
어두운 환경들, 또 어두운 조건,
สถานการณ์ที่มืดมิดและ อุปสรรคกีดขวางอัน
어두운 어떤
มืดมิดนับหมื่นที่อยู่รอบตัวเรา
수만 가지 어떤 장애물,
อย่างไรก็ดี
그런 것을 통해서
เราไม่ ควรพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้เท่านั้น
우리가 그것을 자꾸 피하려고만 할 것이 아니라 이런 환경에
แต่เราควรคิดว่า
꼭 이 자리에 계셔야 되기 때문에
เหตุผล ที่พระเจ้าทรง ส่งเรามาที่นี่ก็เพราะว่า
나를 이런 자리에
บุตรของพระเจ้ามีความจำเป็นอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมนี้
보내주셨구나 이렇게 생각하고 오히려 그 어두운
และกลายเป็นตะเกียงที่ส่อง
주변에
สว่าง
등불이 되어서
เพื่อให้ ความมืดรอบตัวเราสว่างไสวครับ
환하게 이렇게 빛을 밝힐 수 있는 우리 모두가 꼭 되셔야 되겠습니다. 이사야 60장에 주신
ดังที่มีพยากรณ์ในอิสยาห์บทที่ 60 เราต้องส่งมอบความสว่างแห่ง
예언의 말씀과 같이
สัจธรรมของ
예루살렘의 진리의 빛을 가지고 어둠에 살고 있는
เยรูซาเล็ม พระมารดาแห่ง ฟ้าสวรรค์
세계 모든 만민들에게
ให้แก่ชนชาติทั้งหลาย
우리 예루살렘 하늘 어머니의
ที่กำลังอาศัยอยู่ในความ มืด
진리의 빛을 전할 수 있는 우리가 되어야 되겠죠. 자, 그렇게 되면
พระเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ว่า เมื่อเราทำเช่นนั้น
하나님께서는
บรรดาประชาชาติจะมายัง
모든 저 만민들이 내게로 나아올 것이라는 예언의 말씀을 주셨습니다.
เยรูซาเล็ม ข้อที่ 7 ครับ
7절입니다.
ฝูงแพะแกะทั้งสิ้นแห่งเคดาจะรวมมาหาเจ้าแกะผู้ของเนบาโยจะ
게달의 양무리는 다 내게로 모여서고 느바욧의 수양은 내게 공급되고
ปรนนิบัติเจ้า มันจะขึ้นไปบนแท่นบูชาของเราอย่าง
내 단에 올라 기꺼이 밥이 되리라.
เป็นที่โปรดปราน และเราจะให้นิเวศ
내가 내 영광의 집을 영화롭게 하리라.
อันเรืองรุ่งของเราได้รับความรุ่งเรือง
저 구름같이
เหล่านี้เป็นใครนะที่บินมาเหมือนเมฆและ
비둘기가
เหมือนนกพิราบไปยังหน้าต่างของ
보금자리로 날아오는 것 같이
มัน
날아오는 자들이 누구뇨?
เพราะว่าแผ่นดินชายทะเลจะรอคอยเรา
섬들이 나를 앙망하고 다시스의 배들이 먼저 이르되
กำปั่น แห่งทารชิตก่อน เพื่อนำ บุตรชายของเจ้ามาแต่ไกลนำเงินและทองคำของเขามาด้วย
원방에서 내 자손과 은금을 싣고 와서 내 하나님
เพื่อ พระนามแห่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า
여호와의 이름에 드리려 하니 이스라엘의 거룩한 자에게
และเพื่อองค์บริสุทธิ์ แห่งอิสราเอลเพราะพระองค์ได้ทรง
드리려 하는 자라. 이는
กระทำให้เจ้ารุ่งเรือง
내가 너를 영화롭게 하였음이니라 하고 했습니다.
เมื่อความมืดปกคลุมทั่วทั้ง
캄캄함이
โลก
세계를 가리고 있고 어둠이
และความมืดทึบคลุมเหนือแผ่นดินโลก
온 땅 위에 지금 내리고 있는
ก็มีบางสิ่ง ที่เราต้องทำ
이러한 점에
พระคัมภีร์บอกเรา
해야 할 일이 있다라고 한다면 빛을 발하는 사명을
ว่า ภารกิจของเราคือ การฉายแสงในฐานะ บุตรของเยรูซาเล็ม
예루살렘 하늘 어머니의
พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
자녀들로서 빛의 자녀들답게
นี่คือ ชีวิตของบรรดาบุตรแห่งความสว่างครับ
살아갈 수 있는 일로서 성경은 설명하고 있습니다. 에베소 5장으로
ขอให้เราไปดูในเอเฟซัสบทที่ 5 กันต่อครับ เอ เฟซัสบทที่
에베소 5장 8절의 말씀 보시겠습니다.
5 ข้อที่ 8 ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืดแต่บัดนี้ท่านเป็น
너희가 전에는 어둠이더니 이제 주 안에서
อะไรครับความสว่างแล้ว ในองค์พระผู้เป็นเจ้า
뭐라고 했습니까? 빛이라.
จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความ
빛의 자녀들처럼 행하라.
สว่าง ด้วยว่าผลของความสว่างนั้น
빛의 열매는 모든 착함과
คือความดีทุกอย่าง และความชอบธรรมทั้งมวล
의로움과
และความ จริงทั้งสิ้น
진실함에 있느니라.
ท่านจงพิสูจน์ดูว่า
주께 기쁘시게 할 것이
ทำประการใดจึงจะเป็นที่ชอบพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า
무엇인가 시험하여 보라.
และอย่าเข้าส่วนกับกิจการของความมืดอัน
너희는 열매 없는 어둠의 일에 참여하지 말고
ไร้ผล แต่จงเผยกิจการนั้นให้ปรากฏดีกว่า
도리어 책망하라.
เพราะว่า
저희의 은밀히 행하는 것들은
แม้แต่จะพูดถึงการเหล่านั้น
말하기도 부끄러우니라.
ซึ่งพวกเขากระทำในที่ลับก็ยังเป็นที่น่า
그러나 책망을 받는 모든 것이
ละอาย แต่เมื่อสิ่งสารพัดที่ได้แสดงเปิดเผยออกโดยความสว่าง
빛으로
สิ่ง นั้นก็ปรากฏแจ้ง
나타나지는 것마다 빛이라.
เพราะว่าทุกๆสิ่งที่ปรากฏแจ้งก็คือความ
그러므로 이르시기를
สว่างเหตุฉะนั้นจึงมีคำกล่าว
잠자는 자여 깨어서 죽은 자 가운데 일어나라.
ว่า นี่แน่คนที่หลับอยู่จงตื่นขึ้น
그리스도께서 네게
และจงฟื้นขึ้นมาจากความตายและพระคริสต์จะทรงส่องสว่างแก่ท่าน
비치시리라 하셨느니라 하고 했습니다. 오늘 에베소 5장
โดยผ่านเอเฟซัสบทที่
8절의 그 말씀을 통해서도
5 ข้อที่ 8 พระคัมภีร์สั่งสอนเราว่า
하나님도 빛이시라고 했고
พ ระเจ้าทรงเป็นความสว่าง
그 빛을 통해서 태어난 하나님의 그 아들들과 딸들도
และบุตรชายบุตรหญิงของพระองค์ ที่เกิดจากความสว่างก็
역시
เป็นบุตรแห่งความสว่างที่สามารถส่องสว่างความมืดได้
어둠을 밝힐 수 있는 빛의 자녀들이라고 일깨워 주셨습니다. 예. 빛은
ความสว่างนั้น จำเป็นในการส่องสว่างความมืด
어둠을 밝히는 데 필요한 것 아니겠습니까?
มิใช่หรือครับ
그 우리 주변이
เพียงเพราะมีที่มืด
어두운 곳,
และสิ่งที่มืดอยู่ มากมายรอบตัวเรา
어두운 것이 많이 있다라고 해서
หากความสว่างหลีก เลี่ยงสถานที่เหล่านั้น
빛이 그런 자리를 피해버리게 된다면 그 어둠에 갇혀있는 사람들은
ผู้ที่ถูกคุมขังอยู่ในความมืด
영원토록
จะไม่มีวันค้นพบตัวตนที่ แท้จริงของพวกเขาได้เลย
자신들의 어떤 진실된 모습을 발견해 볼 수가 습니다. 그 영적 상태를
เราไม่ควรแจ้งให้พวกเขาตระหนักถึง
올바르게 알려줘야 되지 않겠습니까?
สภาพฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเขาอย่างถูกต้องหรือครับ
만약 에 지금 이 순간 그들에게
อนาคตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรครับหากเราไม่ฉายแสงมายังพวกเขาในตอนนี้
우리가 빛을 발하지 않는다라고 한다면 그들의 그 미래는
ถ้าเป็นเช่นนั้น คงไม่มีผู้
단 한 사람도 구원의 어떤 길에
ใดสามารถมีส่วน ร่วมในหนทางแห่งความรอดได้
참여할 수 없고
และพวกเขาก็ต้องจบลงใน
영원한
บึงไฟนรกที่นิรันดร์อย่างช่วยไม่
지옥이라는 그 결말을
ได้
얻을 수밖에 없는 이런 입장이 되고 마는 것입니다.
ครั้นพระเจ้า ทรงแต่งตั้งเรา
하나님께서도 빛의 자녀들로서 이와 같이
ให้เป็นบุตรแห่งความสว่าง
세워주셨기 때문에
ดังนั้น
어두움을 밝히는
ขอให้เราทำหน้าที่ดังตะเกียงส่อง
이와 같은
สว่างในความมืดอย่างซื่อสัตย์ด้วยกันนะครับ
등불의 역할을 충실히 감당할 수 있는 여러분과 제가 꼭 되도록 합시다. 우리가 전도를 하다가 보면 우리 주변의 어떤 여건이나 환경이
ขณะที่เรา ประกาศ ในบางครั้ง สภาพแวดล้อม และสถานการณ์ที่
때로는
ดีกลับกลายเป็นอุปสรรค
여건이 좋은 것이
ใช่ไหมครับ
장애가 되는 경우도 있고, 그렇지 않습니까? 때로는 또 여건이 너무
และบางครั้งสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยกลายเป็นอุปสรรคครับ
좋지 않아서 장애가 되는 경우도 있습니다. 그러나 어떤 경우든
อย่างไรก็ ดีไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใด
그곳에는 누가 계십니까?
ใครอยู่กับเราครับ
예, 세상 끝날까지 너희와
พระเจ้าตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป
항상 함께 있겠다고 하신
จนกว่าจะสิ้นยุค
그 하나님을 생각하시면서 이런 조건 저런 조건
ด้วยคิดถึง พระเจ้า เราไม่ควรตัดสิน สภาพการ
조건만 우리가 따질 것이 아니라
หรือเงื่อนไขต่างๆของเราแต่จงจำไว้ว่าพระ
어떤 환경이라도
เจ้าทรงส่งเราไปยังสถาน
하나님이 우리를 저 자리에 보내셨다는 것은
ที่ดังกล่าวเพื่อขับไล่ความมืดออกไป
그 주변, 그 주위의 어두움을
ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเป็น อย่างไร
물리치라는 어떤
ขอให้เราเชื่อมั่นว่า
사명을 주님께서
พระองค์ทรงส่งเรามา
우리를 또
พร้อมภารกิจเช่นนี้นะครับ
보내신 것으로 굳게 믿으시고
เราไม่ควรนิ่งเงียบ
잠잠하지 말고
แต่ เราควรทำอย่างไรครับ
어떻게 하라고 했습니까?
มีบันทึกไว้ว่า
힘써 목소리를 높이고
เราควรที่จะเปล่งเสียง
나팔을
และเป่าแตรให้ดังกึกก้องครับ
크게 외쳐서 불 수 있는 우리가 다 되라고 했습니다. 우리의 그 외침이
เสียงโห่ร้องของเราสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของมนุษยชาติได้ครับ
인류의 미래를 바꿔놓을 수가 있습니다.
มีกองกำลังหลายประเภทที่สามารถเปลี่ยนแปลง
세상을 변혁시키는 어떤 힘들이
โลก
여러 가지 어떤 종류가 있겠습니다만 그 모든 일들은
แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเพียงชั่วขณะเท่านั้น
순간적인 어떤 변화만 일으키는 어떤 도구의 역할을 했지만 우리가 지금
อย่างไรก็ดีพระเจ้าทรงบรรจุความสามารถอันยิ่งใหญ่
세상을 향해서 외치는 이 외침은
ในการเปลี่ยนแปลงโลกตลอดกาล
세계를 영원히 바꿔놓을 수 있는
ไว้ใน เสียงโห่ร้องที่เราตะโกนออกไปยังโลก ครับ
그런 위대한 어떤 힘을 하나님께서 주셨습니다. 이런 부분 올바르게 우리가 아시고
ผมขอร้องทุกท่านอีกครั้งว่า ทุกท่านจะเข้าใจในข้อเท็จจริงนี้อย่างถูกต้อง
하나님께서 또 맡겨주신 이 사명의 그 가치를
และตระหนักถึงคุณค่า ของภารกิจที่
올바르게 또 깨우칠 수 있는 여러분이 되기를 다시 한번 부탁을 드리겠습니다.
พระเจ้าทรงมอบไว้แก่เรา
자, 그렇다면 이사야 60장의 예언의 말씀대로 살펴 바라보게 된다면
สอดคล้องกับคำพยากรณ์ใน อิสยาห์บทที่ 60 แล้ว การประกาศความสว่างแห่งเยรูซาเล็ม
예루살렘의 진리의 빛을 사마리아 땅끝까지 다 전파하라는 것이
ในสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกคือพระทัยของพระเจ้ามิใช่หรือครับ
하나님의 뜻 아니었습니까? 복음을 전하는
ขณะที่เรากำลังประกาศข่าว
환경에서
ประเสริฐ
우리 주위에
แม้จะมีอุปสรรค มากมายรอบตัวเรา
장애가 많고
และต้องเผชิญ
우리 마음을 곤고하게 만드는
สถานการณ์มากมายที่ทำให้ เราเป็นทุกข์ใจ
여건이나 상황이 많다 해서
แต่เราก็ต้องไม่ยอมแพ้หรือยอมจำนน
거기에서 포기하거나 주저앉아 버리면 안 되겠습니다. 예, 우리는 하나님께서 만드신
พวกเราทั้งหลายต่างก็เป็นดวงสว่างที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นในสวรรค์
하늘에서 만들어진 빛들입니다.
พระเจ้าทรงมีความสามารถ
우리를
มากพอ
환한 길로 얼마든지 능력이 있으시니까
ที่จะนำเราไปสู่หนทางที่ราบ รื่น
인도하실 수가 있겠지만
แต่เนื่องจากความสว่าง
빛은 반드시
สามารถทำหน้าที่ของมันได้อย่างเต็มที่
어두운 곳에서 제 역할을 제대로 할 수 있기 때문에
เฉพาะในความมืดเท่านั้น
좀 더
บางครั้งพระเจ้าจึงทรงให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่
낯설고
มืด
여러 가지
และไม่คุ้น เคยหรือที่ซึ่งสภาพ
환경과 조건이
การต่างๆขวางกั้นเราไว้จากทุกทิศทุกทาง
앞과 뒤를 가로막는 조건 속에도 때로는 우리를 두실 때가 있습니다. 그럴 때
เมื่อนั้นขออย่าพยายามหนีจากสภาพแวดล้อมเช่นนั้น
그러한 어떤 환경을 알아나가려고만 하지 마시고 도망가려는 생각만 갖지 말고
ตรงกันข้าม
그곳에 우리가
เราควรคิดว่า
필요했구나.
เรามีความจำเป็นในที่นี่
이 등불이 필요해서
พระเจ้าทรงต้องการให้เราอยู่ ที่นี่เพราะที่นี่ต้องการแสง
등불 하나를 여기다
ตะเกียง
내다 걸고 싶어 하셨구나. 이렇게 또 여기시고
เราควรคิดในลักษณะนี้และพร้อมที่จะปรับ
또 기꺼이 그 모든
ตัวให้เข้ากับสถานการณ์
여건과 환경에
และสภาพแวดล้อมทุกรูปแบบครับ
적응하는 우리 모두가 되어야 되겠습니다. 예, 우리 이사야서 62장 6절의 말씀
ขอ ให้เรามาพิจารณาดูอิสยาห์บท ที่ 62 ข้อที่ 6 ด้วยกันครับ โอเยรูซาเล็มเอ๋ยบน
예루살렘이여
กำแพงของเจ้า
내가 너의 성벽 위에
เราได้วางยามไว้
자주판을 세우고
ตลอดกลาง วัน
그들로 종일 종야에
และตลอดกลางคืนเขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงเลยเจ้าทั้งหลายผู้ที่คอยฟื้นความทรงจำของพระเจ้า
잠잠치 않게 하였나니 너희 영화로 기억하시게 하는 자들아 너희는 쉬지 말며
ไม่ต้องหยุดพักและอย่าให้พระองค์หยุดพักจนกว่า
또 여호와께서
พระองค์จะสถาปนาและกระทำกรุง
예루살렘을 세워 세상에서
เยรูซาเล็ม
찬송을 받게 하시기까지
ให้เป็นที่สรรเสริญในแผ่นดินโลก
그로 쉬지 못하시게 하라 하였습니다.
พระเจ้าทรงทำให้เยรูซาเล็มเป็นที่สรรเสริญในแผ่นดิน
예루살렘이 세상에서
โลก
찬송을 받게 하시는 것은 하나님께서 우리 모든
พระเจ้าทรงประสงค์ให้มวลมนุษยชาติสรรเสริญเยรูซาเล็มครับ
인류에게 바라시는 뜻입니다.
เช่นนั้นแล้วเพื่อให้ทุกคนที่อาศัยอยู่ในโลกที่มืดมน
우리 빛의 자녀들은 빛 대신 하늘아버지 하늘어머니의
และมืดมิดนี้ได้เห็นพระสิริของพระบิดาแห่งฟ้า
영광을 이 캄캄하고 어두운 이 세계 모든 사람들이
สวรรค์ และ พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ผู้ทรงเป็นความสว่าง
다 알 수 있도록
เราควรทำอย่างไร
어떻게 해야 되겠습니까?
ในฐานะบุตรแห่งความสว่างครับ
빛을 밝혀야 돼요.
เราต้องฉายแสงครับ
예.
เราต้อง ไม่ซ่อนแสงนั้นไว้ใต้พื้นโดยไม่ได้ทำอะไร
가만히 마루 밑에 숨겨놓고
เลย
감추어만 놔서는 안 되겠습니다. 예. 각자에게 주신
เนื่องจากพระเจ้าทรงประทาน ความสว่างแห่งสัจธรรมแก่พวกเราแต่ละคน
진리의 어떤 빛이 있으니까 그 빛을
ผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
어두움을 밝히는 이와 같은 임무에
เราจะสามารถใช้ความสว่าง นั้น
사용할 수 있는
ในการส่อง สว่างความมืดได้ครับ
여러분 되시기를 부탁드리겠습니다.
ขอให้เรามาดูอีกสักข้อใน2 ทิโมธีบทที่
디모데후서 4장 한 말씀 더
4 ครับ บทที่ 4 ข้อที่
4장
1 กล่าวว่า ข้าพเจ้ากำชับท่านต่อพระพักตร์
하나님 앞과
พระเจ้า
산자와 죽은 자를 심판하실
และพระเยซูคริสต์ผู้จะ ทรงพิพากษาคนเป็นและคนตาย
그리스도 예수 앞에서 그의 나타나실 것과 그의 나라를 두고
โดยอ้างถึง การที่พระองค์จะเสด็จมาปรากฏ
엄히 명하노니
และแผ่นดินของพระเจ้าว่า
너는
ให้ ประกาศพระวจนะ
말씀을 전파하고
ให้ ขมักเขม้นที่จะทำการ
때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라.
ทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส
범사에 오래 참음과 가르침으로
ให้ชักชวนด้วยเหตุผล เตือนสติและตักเตือนให้อดทนอยู่เสมอในการสั่งสอน
경책하며 경계하며 권하라.
เพราะจะถึงเวลาที่คนจะ
때가 이르리니
ทนต่อคำสอนที่มีหลักไม่ได้
사람이 바른 교훈을 받지 아니하며
แต่เขาจะรวบรวมครูไว้ให้สอน
귀가 가려워서
ในสิ่งที่เขาชอบฟังเพื่อบรรเทาความอยาก
자기의 사욕을 좇을 스승을 많이 두고 또 그 귀를
เขาจะเลิกฟังความจริงและจะหันไปฟังเรื่องนิยาย
진리에서 돌이켜
ต่างๆ
허탄한 이야기를 쫓으리라.
แต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคง
그러나 너는 모든 일에 건실하여
จงอดทนต่อ ความทุกข์ยากลำบาก จงทำ หน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐ
고난을 받으며 전도인의 일을 하며
และจงกระทำพันธบริการ
내 직무를 다하라.
ของท่านให้สำเร็จ เพราะว่าข้าพเจ้า กำลังจะตกเป็นเครื่องบูชาอยู่แล้ว
관제와 같이 벌써 내가 구움이 되고
ถึงเวลาที่ ข้าพเจ้าจะจากไป
나의 떠날 기약이 가까웠도다.
ข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง
내가 선한 싸움을 싸우고
ข้าพเจ้าได้แข่งขัน จนถึงที่สุดข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้วต่อแต่นี้ไป
나의 달려갈 길을 마치고 믿음을 지켰으니
มงกุฎแห่งความชอบธรรมก็จะเป็นของข้าพเจ้า
이제 후로는 나를 위하여 의의 면류관이 예비되었으므로
ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาอันชอบธรรมจะทรงประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพเจ้าในวันนั้น
주고 의로우신 재판장이 그날에 내게 주실 것이요 내게만 아니라
และมิใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้น
주의 나타나심을 사모하는
แต่จะทรงประทานแก่คนทั้งปวงที่ยินดีในการเสด็จมาของ
모든 자에게니라 했습니다.
พระองค์
여기 지금
ในบทที่ 4 ข้อที่
4장 1절의 말씀과 같이
1 มี เขียนไว้ว่า ข้าพเจ้ากำชับท่านโดยอ้างถึงแผ่นดินของพระเจ้าว่าใ
하나님의 나라를 두고 엄히 명하노니
ห้ประกาศพระวจนะให้ขมักเขม้นที่จะทำการ
때를 얻든지 못 얻든지 말씀을 우선
ทั้งในขณะที่มีโอกาส
전파하는데 힘을 쓰라고 했고
และไม่มีโอกาส จงทำหน้าที่ของผู้
전도인의
ประกาศข่าวประเสริฐ
일을 하라고 했고
จง ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง
선한 싸움을 싸우라고 했습니다. 그리고
พระคัมภีร์ยังบอกให้เรารักษาความเชื่อจนถึงที่สุดด้วย
믿음을 끝까지 굳건히
ครับ
지키라고 이렇게 성경은 우리에게 말씀하고 있습니다. 이 길이 곧
เส้นทางนี้นำเราไป สู่โลกแห่งความฝัน
우리 모두가 가는 꿈의 세계,
โลกแห่งเทพนิยาย
동화의 세계,
และโลกแห่งความสุข ที่มวลมนุษยชาติใฝ่ฝันถึง
모든 인류가 생각하는 어떤 가장 행복한 세계,
นี่คือโลกของเจ้าชายขี่ม้า
백마를 탄
ขาว
왕자의 세계요, 또 아름다운 드레스를 입은
และโลก ของเจ้าหญิงที่ใส่ชุดเดรสที่สวยงาม
공주의 세계,
เพื่อ นำเราไปสู่โลกเช่นนี้
이런 세계로 하나님께서
พระเจ้าจึงทรงสำแดงให้เราเห็นถึงหนทางไปสู่โลกนี้
인도해 가시기 위해서 이 같은 어떤 그 세계로 갈 수 있는 그 길을 알려주신 것 아니겠습니까?
มิใช่หรือครับ
그 길을 우리가
ขณะเดินบน เส้นทางนั้น ขอให้เราเป็น ความสว่างที่จะ
빛이 되어서
นำทางโลกที่อยู่ในความมืดไปสู่ทางที่ชอบธรรม
어두운 가운데 있는 세상을 바르게 또 인도하고 또 이끌어서
เพื่อที่โลกทั้งใบจะได้มุ่งหน้ามาสู่อ้อมอกของพระบิดา
영원한 하늘아버지 어머니 품으로 온 세계가
และพระมารดาแห่งสวรรค์ที่นิรันดร์ของเรา
돌아올 수 있도록 그 진리의 길을 올바르게 감내하는
ฝ่ายเราควรแสดงบทบาทเป็นแสงตะเกียงที่ นำทางมนุษยชาติไปสู่เส้นทางแห่ง
길잡이 역할을 하는 우리들이 되셔야 되겠습니다.
สัจธรรมครับ
그냥
ตะเกียงจะไม่มีประโยชน์อันใด
등불을 마루 밑에 숨겨놓으면
หากซ่อนอยู่ใต้พื้น
아무 의미가 없습니다.
เราต้องเอามันออกมา
밖으로 내다 거셔야 되겠습니다.
และแขวนไว้ข้างนอกครับ
나타내셔야 되겠고,
เราต้องเปิดเผย แสดงออก และอธิบายสัจธรรมให้แก่ผู้ที่ถูกคุมขังอยู่ในความมืด
표현하셔야 되고, 어두운 가운데 갇혀있는 사람들에게 설명해 주셔야 되겠습니다.
เมื่อเรา ทำเช่นนั้น
그렇게 할 때에
เราก็จะสามารถไปสู่อาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์
모든 인류가 바라는 그 낙원,
คือโลกแห่งความฝันนิรันดร์และ เมืองบรมสุขเกษมที่มนุษย์ทุกคน
영원한 그 꿈의 세계,
ปรารถนาจะเข้าไปครับ
영원한 그 천국으로 인류 인생들이 다 갈 수 있기 때문에 그 갈 수 있는 길을
ครั้นเรารู้หนทางแล้ว
알고 있는 우리가
เราจึงควรนำหน้า
그 길을
และส่องสว่างทางนั้น
많은 사람들에게 더
ทั้งยังต้องอธิบายให้แก่คนเป็นอันมาก
앞장서서 밝힐 수 있고 설명할 수 있어야 되겠습니다. 이 길을 걸어가는 이 삶이
ขณะ กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ ชีวิตของเราอาจมีเรื่องยุ่งยากและ
때로는 조금 고단하고 험난하다 해서
ลำบากบ้างในบางครั้งแต่เราต้องไม่ยอมแพ้
포기하면 안 됩니다. 이 길을 포기한다는 것은
หากเราละทิ้ง เส้นทางนี้ เราจะต้องไปสู่ที่ใดในท้ายที่สุด
결국 어디로 간다는 뜻이 됩니까?
เราจะต้องตกลงไปในการลงโทษนิรันดร์ในนรกอย่างช่วยไม่ได้ครับ
영원한 어떤 지옥 형벌 속으로 빠질 수밖에 없는 그런 입장에 우리가 있습니다. 그냥 이 땅에
เราไม่ได้อาศัยอยู่บนโลกนี้
우리가 태어나서 사는 것이 아니라
เพียงเพราะเราเกิดมา แต่มีเหตุผลที่
이유가 있기 때문에 이 땅에 태어나고
เราต้องบังเกิดมาบนแผ่นดินโลก
이유가 있기 때문에 이 땅에 살고 있는 것 아니겠습니까?
และดำรง ชีวิตของเราบนโลกนี้มิใช่หรือครับ
이 땅의 그 모든 삶은
ช่วงชีวิต ของเราบนโลกนี้นั้น เป็นช่วงเวลาแห่งการกลับใจใหม่ต่อความ
하늘에서 죄를
บาป
회개하며 사는
ที่เราทำไว้บนสวรรค์ครับ
삶이 그 시간입니다. 이걸 빨리 깨달은 사람은
บรรดาผู้ ที่เข้าใจความจริงนี้เร็ว
빨리 그 길에 철수를 하는데,
ก็กลับใจใหม่เร็ว แต่ผู้ที่ตระหนักเรื่องนี้ ช้า
더디 깨달은 사람들은
จะเริ่มกลับใจใหม่เมื่อวัย 40 ปี
40, 50대
หรือ 50 ปีบ้าง
아니면 60, 70대
หรือในวัย 60 หรือ
아니면 천국
70 ปีบ้าง
갈 날이 임박해서
หรือก็มีบางคนที่ตระหนักเมื่อสวรรค์ใกล้เข้ามา
직진하고 시작하는 사람도 있습니다.
뭐 어느 때라도
เป็นเรื่องดีที่เราจะกลับใจใหม่เมื่อไรก็ตาม
다 좋긴 하겠습니다만
แต่ขอให้เราตระหนักโดยเร็วเพื่อที่เราจะกลับใจใหม่ได้
좀 더 일찍 깨달아서 일찍 큰 계기를 이루고
มากยิ่งขึ้น และกลายเป็นบุตรแห่งสวรรค์
천국 상급을 더 많이 쌓을 수 있는
ที่สามารถสะสมบำเหน็จ
우리 하늘 자녀들이
ไว้ในแผ่นดินสวรรค์ได้อย่างมากมาย
다 되시기를 부탁드리면서
หัวข้อในวันนี้คือจงเป็น
오늘 어둠을 밝히는 등불이
ตะเกียงที่ส่องสว่างในความมืด
등불이 꼭 되시고
ขอให้เราเป็นตะเกียงด้วยกันนะครับ
주위에
ขออย่าให้เราวิ่งหนีจากสภาพแวดล้อมรอบข้าง
여건이 캄캄하고 어둡다고 해서 그 캄캄하고 어두운 분위기를
เพียงเพราะ มันมืดมิดและมืดมน หรือเพราะมันทำให้เรายากลำบาก
힘들다고 해서 도망가거나 달아나는 우리가 아니라 오히려
แต่ขอให้เราเป็นเหมือน ตะเกียงที่ส่องสว่างในความมืด
캄캄하고 어두운 세계를 빛의 세계로
เพื่อที่เราจะสามารถ เปลี่ยนโลกแห่งความมืด
반전시킬 수 있고 바꿔놓을 수 있는
ให้กลายเป็นโลกแห่งความ สว่างได้
어둠을 밝히는 등불들이 꼭 되어주시기를 부탁드리면서
ผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้
말씀 마치도록 하겠습니다.
ขอบคุณมากครับ
감사합니다.